ครับก็วันนี้จะมา test ฮอ เอส ศูนย์ศูนย์สาม นะฮะแต่ก่อนบินต้องขอพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็คือ ต้องฝากขอโทษคุณเจนเจ้าของเพจประมูลเครื่องบินด้วยนะฮะเป็นเป็นความสะเพร่าผมเองนะฮะเพราะว่าก่อนก่อนจะสั่งเนี่ย ผมไม่ได้ดูรูปเพจว่ามีเท่าไหร่และไม่รู้ว่าเพจนั้นเปิดมานานเท่าไหร่แล้วนะ ก็เลยพูดทำนองว่าเฮ้ยกลัวจะไม่ส่งของอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เสียมารยาทไปพอสมควรนะฮะก็ต้องขอขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเป็นเป็นความสะเพร่าของผมเองนะที่ที่ไม่ได้ตรวจดูอะไรเรียบร้อยก่อนอ่ะ มาลองบินกันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับฮอทรงรามานะครับ เดี๋ยวมีความนิ่งพอสมควรนะครับ สั่งงานได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีไจโรนะครับอาจจะการหานิดนึงยากนิดนึงแต่ว่าสำหรับการบินส่วนใหญ่นะฮะถือว่านิ่ง เลี้ยงแค่คันเร่งนะครับหางไม่ต้องกันแล้วก็ เดินหน้าถอยหลังนั้นไม่ต้องกันนะครับคือสติ๊กขวามือเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นฮอที่บินนิ่งมากนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม